อยากดูบอลให้สนุกกว่านี้ปะ
ถ้าน้องลงเพิ่มนะรวยเละพรุ่งนี้ ลองไหมน้อง
ลองไหม
อดหลับอดนอนที่ไหนมา
นายมีโทรศัพท์ใหม่ด้วยเหรอ
การพนันเวอร์
คิดแล้วเหรอเนี่ย200มันจะพอเหรอ
คนเป็นใครอ่ะแล้วนี่ทำอะไรกัน
ดุน รับ
มาแล้วค่ะ
นี่โย่ สมิกเดียวดุน
แล้วกันรับนะ
ได้ค่ะก็เดี๋ยวเข้าไปสอนนะคะ
ลูกนี้จะกัดเสร็จเนี่ย
อุ้ย
เฮ้ย สวยแล้ว
งานเข้า
เธอใช่ไหมที่เป็นคนปามา
ใช่ครับ
ไปวิ่งรอบสนามเลยเดี๋ยวนี้10 รอบ
ครับครับ
เธอด้วย ตามเพื่อนไปเลย
ครับครับ
โอ๊ย อะไรของเด็กพวกนี้เนี่ยมาก็มาเล่นกันน้อย
มีสายนะเนี่ยโอ้สายทุกวันแบบนี้ก็ไม่ไหวหรอก
สอนอะไรเนี่ยวันนี้ อ่ะ มาใส่แล้วใช่ไหม ไปวิ่งรอบสนามกับเพื่อนเลยเดี๋ยวนี้ ไม่ต้องเถียงไปเดี๋ยวนี้ ไปเดี๋ยวนี้
ฟังเหตุผลกันเลย
สอนอะไรอีกเนี่ยวันเนี้ย
โอ้
ไม่น่าเล่นกันเลย
เหนื่อยมากเลยอ่ะ
เอ้าเฮ้ยพวกนายก็โดนทำโทษเหมือนกันเหรอเนี่ย
ใช่
แล้วพวกนายโดนทำโทษเรื่องอะไรอ่ะ
นี่ใครสั่งให้พวกเธอคุยกัน
นี่ฟองเขาด่าแล้ว
เฮ้ยไปเถอะเร็วโดนด่าไปลุกวิ่งลง
อ้าว แล้วโดนทำโทษเหมือนกันเหรอ
เปล่าเรามาออกกำลังกายอ่ะแล้วพวกนายไปทำอะไร
โดนทำโทษ
อ่ะนั่งก่อนนั่งก่อนมา
พวกนายเมื่อคืนได้ดูฟุตบอลโลกกันปะที่กาตาร์ตกรอบอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เอ้าก็แพ้สิ
โอ้โหรู้แหละ
แต่คืนนี้มันแน่นอนถ้าเกาหลีแพ้ตกรอบเลย
เฮ้ยพวกนาย อยากดูบอลให้สนุกกว่านี้ปะ
อยากดิ
อ่ะ แล้วนี่จะคุยกันอีกนานไหมเนี่ยเข้าเรียน
เฮ้ยผมเรียกเข้าเรียนแล้วไปเร็วไปเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวโดนทำโทษ
คืนนี้คู่4 ทุ่มเหรอเกาหลี ได้อยู่นะ อ๋อลูกค้า ฮัลโหลครับว่าไงครับพี่ คืนนี้เหรอคืนนี้ทีเด็ดนะผมให้เกาหลีเลยพี่หลังชนฝาแล้วยังไงต้องชนะคือแพ้ไม่ได้พี่เชื่อผมต่อครึ่งลูกกินเต็มคำแน่นอนพี่ลูกหนึ่งต้องมีเกาหลีซองฮึงมินพี่รู้จักว่ายิงแน่นอน ได้เลยพี่500 บาทนะโอเค ขอให้โชคดีนะครับ เฮ้ลูกค้าคนแรกเกาหลี500 บาท แน่นอนจริงๆ
เอ้ยมาเดี๋ยวเราพาไปที่ที่ทำให้บอลอะสนุกยิ่งขึ้น
อย่างเงี้ยนะ
เออตรงนี้แหละมา สวัสดีครับพี่นิว
อ้าวว่าไงก่อนน้องรัก
ครับผม
นี่คืนนี้ลุ้นมันแน่น้อง
มีอะไรทีเด็ดบ้างอ่ะพี่
ทีเด็ดคืนนี้พี่ให้เลยเกาหลีกินเต็มคำเชื่อพี่
เกาหลี
อย่างเด็ดเลยสนใจไหมสนใจไหม
เอาจัดไป ผมเชื่อพี่เหมือนเดิม
และนี่คือใคร
อันนี้ผมพามาพี่เป็นเพื่อนเพื่อนผม
ลองไหมน้อง มีน้อยก็เล่นน้อยเล่นได้
เนี่ยรายได้เราเลย
ถามน้องกรดู แล้วก็น้องสนใจเปล่า
อ๋อครับ
กินเต็มมีเท่าไหร่ก็เล่นได้น้อง
จริงเหรอพี่
จริง
โอ้เล่นครับเล่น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  100เลยครับลงเลย
เอาโอเค100 นะ
100ครับ
เชื่อคนนี้อ่ะบอกเลยได้เต็มคำ
หนึ่ง สุดสุด
ผมเชื่ออยู่แล้วเกาหลียังไงก็เรียบร้อยชนะ
ตกลงเราสองคนไม่สนใจเหรอ
เอาหน่อยเพื่อน
เอาหน่อย
เฮ้ยครั้งแรกเหมือนกันเนี่ยเราก็ครั้งแรกเหมือนกัน
นิดเดียวก็ได้นะ
ไม่เอาดิ ไม่เอาดีกว่า
อ่ะโอเคไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวพี่ลงในรายการให้ว่าเกาหลีคนละ100
โอเคครับ
ครับ
ยังไงคืนนี้เชียร์บอลให้สนุกแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มารับเงินกับพี่
อ๋อได้เลยครับพี่
โอเค
ได้เลยพี่ เอา
เอาเฮ้ย
เฮ้ยเป็นไงบอกแล้วเม็ดเงินทั้งนั้น แทงกับพี่คนนี้อ่ะ
โอ้ เชื่อแล้ววันเนี้ย
เออ
เฮ้ยแต่ตอนเย็นอ่ะเดี๋ยวเราไปรับเงินนะไปพร้อมกันปะล่ะ
ได้นะ
รอบเนี้ยเราทำการบ้านมาอย่างดีเลยเราจะใส่ให้เต็มเหนียวเลย
เอางั้นเลยเหรอ
เอางั้นดิไหนๆก็ทำการบ้านมาอย่างดีแล้วแต่ป่าคนเนี้ย ไปกันดีกว่าไป ไป
ไปไป
เอ้ยรนเดี๋ยวนี้แค่ไม่ค่อยมาเล่นกับเราเลยอ่ะ
อืมช่วงนี้ติดการพนันหนักมากอะ
นั่นดิเราเป็นห่วงจังเลย
อ้าวเพื่อนเพื่อน ทำอะไรกันเนี่ยโอ้ยวันนี้เนี่ยถ้าสเปนชนะเนี่ยก็คงได้เข้ารอบแน่ๆเลย
เฮ้ยนายมีโทรศัพท์ใหม่ด้วยเหรอ
อืมใช่มีนาฬิกาใหม่ด้วยดูดิ
โอ้ แน
เป็นไง่ ตึงๆอ่ะน้องๆช่วงเนี้ยเราแทงบอลอ่ะกำลังขาขึ้นเลยนะ ฮะ นายทำอะไรอ่ะอับดุล
นายบอกขาขึ้นเนี่ย
ไม่ใช่อย่างนั้นขาขึ้นหมายถึงแบบช่วงเนี้ยเรากำลังได้เงินดีเลยเข้าใจไหม ว่าแต่พวกนายอ่ะสนใจเข้าวงการกับเราปะ
อืมไม่อะเก็บเงินซื้อขนมไว้ดีกว่า
เฮ้ยนายถ้านายเข้าวงการกับเราอ่ะนายได้เงินซื้อขนมเป็น20 ห่อเลยนะ
อืมไม่เป็นไรนายซื้อไปคนเดียวเลย
เอ้ยขอหน่อยสิเพื่อน
เอาเลย
เอาเงิน
เฮ้ยเอามาชิมด้วยดิ อ้าว
อืม
อ้าว
ไอ้ยนายบอกขาขึ้นไม่ใช่เหรอนายไปซื้อเองดิ อืมกินไหมเพื่อนรัก
เพื่อนเลิฟ
ไปแล้วไว้เจอกัน
ติดการพนันเวอร์
วันนี้4 ทุ่มสเปนราคาดีด้วยเนี่ยต่อครึ่งลูก
สวัสดีครับพี่
อ้าวว่าไงน้อง
ครับผม
ว่าไงวันนี้สนใจไหม
สนใจดิพี่
วันนี้มีสเปนชุดใหญ่
โอ้
น้องลงเท่าไหร่ดีวันนี้
นี่เลยพี่1,000เลย
1,000 บาท
ใช่เลยพี่
โอ้โหเฮ้ยแต่ว่าคืนเนี้ยสเปนอ่ะของจริงนะ อยากลงเพิ่มเปล่า1,000 เดียวมันจะไปได้อะไรอ่ะ
โอ้
ของจริงอ่ะเชื่อพี่ถ้าน้องลงเพิ่มนะรวยเละพรุ่งนี้ กินเต็มคำดูปากพี่โถน้องก็รู้ๆกันอยู่สนใจไหมสนใจไหม
แต่ว่าเงินผมไม่มีแล้วดิพี่
เฮ้ย โทรศัพท์ก็มี นาฬิกาก็มี น้องเอามาวางกับพี่ก่อนได้แล้วก็ลงเพิ่มได้นะแล้วเดี๋ยวพอได้เงินมาปุ๊บน้องค่อยมาถ่ายเอาของออกไปโอเคไหม
ได้เหรอพี่
ได้ดิแล้วเดี๋ยวพอน้องได้เงินจากบอลเนี่ยก็ค่อยหักกันไปแล้วก็เอาของคืนไง
ถ้าเราได้เนี่ยรวยเละเลยนะเนี่ยแต่ถ้าเราเสียไปเราก็จะหมดตัวแน่เลยทำไงดีทำไงดีเอาไงดีนะ เอ้ยเอาก็ได้โอเคตามนั้นพี่ตกลง
สนใจไหม ได้แล้วน้องอยากใส่เพิ่มอีกเท่าไหร่ดี
ตามราคานาฬิกากับ iPhone ผมเลย
พี่น่าจะช่วยได้อยู่ที่ 5,000 บาทนะครับ
5,000 บาทใช่ไหมครับ
ใช่ 5,000 บาทแล้วเดี๋ยว
โอ้ได้ครับได้
แล้วก็วันนี้มาคนเดียวแล้วก้อนไปไหนอะน้อง
ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่วันนี้ผมเล่นเดี่ยวเลยครับฉายเดี่ยวเลย
จัดไปน้องเดี๋ยวพี่จัดให้ครึ่งควบลูกสเปนนะขอแค่ลูกเดียวกินเต็มเหมือนเดิมน้องจัดไป โอเค
แน่นอน
แล้วก็อันต่อมานะคะ เด็กๆข้อที่3นะ แฮม แฮม ข้อที่3ตอบว่าอะไร
ไม่รู้ครับ
ตอบไม่ได้หรอไม่ตั้งใจฟังเลยนะไปทำอะไรมาเนี่ยอดหลับอดนอนที่ไหนมา
ผมดูฟุตบอลโลกครับ
ไร้สาระจริงๆเลยงั้นวันนี้จบคลาส เลิกค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณครู เด็กพวกนี้ต้องมีอะไรแน่ๆ
เซ็งมากเลยอะ รอบนี้ โดนหมดเป่าเลยนะ
เสียจังเลยช่วงนี้แปลก
มันเหลือของ โอ้
ๆเยอะจริงๆช่วงนี้
ทำยังไงดีนะ
เฮ้ยคิดมากไปก็ไม่ได้อะไร
คิดไปก็ ไม่ดีหรอกปวดหัว
เฮ้ย
เฮ้ย เป็นไงบ้างอะช่วงนี้เสียหนักเหรอ
เออ เสียเหมือนกันเหรอ
ไม่เหลือ
แล้วทำไงล่ะเดี๋ยวนี้
ไม่รู้แหละแต่รอบเนี้ยต้องเอาคืนมาให้ได้ที่เสียไปอ่ะ
จริง แต่แน่ใจนะว่าจะไม่เสียเพิ่มอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะแต่คิดว่ารอบเนี้ยเอาคืนได้แน่นอน
ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่เลย
เย็นมาก
อร่อยจริงๆ
อ้าว พวกนายทำอะไรกันอยู่อ่ะ
เอ้า เปล่าไม่มีอะไรอ่ะ
เปล่าไม่ได้
ไปเล่นบาสกันไหม
โอ้ไม่อ่ะช่วงนี้เราไม่ว่างเลยเราติดธุระพวกนายไปเล่นกันเถอะ
โอเค
ว่าแต่พวกนายกินอะไรกันอ่ะแบ่งบ้างดิ
อี ไปแล้วกัน
ไปกัน
เพื่อนขอกินมาทำเป็นรังเกียจโอ้
เฮ้ยอับดุล
อืม
เดี๋ยวนี้แฮมกับกอนไม่ค่อยมีมาเล่นกับเราเลยอ่ะ
อืมจริง ช่วงนี้ดูเครียดเครียดด้วยอ่ะ
จริง
เออช่างเหอะไปเล่นบาสกัน
ไปกัน ว้าววันนี้แม่อับดุลใจดีซื้อของมาให้เรากินด้วยอ่ะ
อืม
ดูดิ
ว่าแต่กรกับแฮมอยู่ไหนอะไม่เห็นมากินข้าวกับเรามานานแล้ว
นั่นดิยุ่งขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม ช่างเถอะกินกันดีกว่า
อร่อย
หิวน้ำอ่ะ มันจะกินได้ไหมเนี่ยแต่ช่วงนี้ไม่มีตังค์เลยนะคงต้อง save ตังค์ไว้ก่อนอ่ะ กินได้แหละ ลองดูหน่อยละกัน ทำไงดีเนี่ยโทรศัพท์ก็เหลือเครื่องแค่นี้แล้วอะ นั่งพักกินข้าวก่อนดีกว่า
อ้าว
เฮ้ย
ไงแฮม
ฮะว่าไงดาก้า
อืม
นาย มาทำอะไรเหรอ เฮ้ยนายไปตามหาอับดุลให้เราหน่อยดิ
อืมทำไมอ่ะ
นั่นแหละไปตามอับดุลให้เราหน่อยนะ
อ๋อโอเคได้
เดี๋ยวเรา จะไปรอตรงอื่นก่อนนะ
เออได้
เจอกันนะเจอกันนะ เจอกันเจอกันเจอกัน
เจอกัน
อ้าวแฮม อย่าง
โอ้ย โอ้ยสองคนนั้นนี่เป็นวิญญาณหรือไงตามหลอกหลอนกันอยู่ได้โธ่
เฮ้ยแม่แคม
เอ้ยยโอ้โห
แล้วทำไมนายกินข้าวเปล่าอ่ะ
เราไม่ได้กินข้าวเปล่าพวกนายอย่าเข้าใจผิดนะเรากินกลับหมดแล้วอะ แล้วพวกนายมาหาเรามีอะไรหรือเปล่า
ไม่มีอะไรแค่อยากจะบอกว่าวันนี้เรากินพิซซ่า
อร่อยมากเลยอ่ะแต่เสียดายอ่ะเรากินหมดไปแล้วอ่ะ
เหรอ ก็ดีแล้ว เรากินจนเบื่อแล้วพิซซ่าช่วงนี้
ไม่เสียใจนะ
อืม เงินหมดตัวแล้วอ่ะแต่อยากได้เงินคืนจังเลยอ่ะต้องทำไงดีเนี่ย อ้าว
เอาว่าไงแฮม
ดาก้ากับอับดุลมานี่
โอเคเดี๋ยวเราเดินไปหานะ ว่าไงแฮม
พวกนายจะไปไหนกันอ่ะ
ก็เรากำลังจะไปเล่นบาสอ่ะนายไปด้วยปะ
โอ้ไม่ดีกว่าพอดีว่าเรามีธุระว่าแต่พวกนายมีเงินให้เรายืมปะ เราขอยืมหน่อยดิเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเย็นเราคืนให้นะ
เอาเท่าไหร่
เท่าไหร่ก็ได้ไม่เป็นไรหรอกเอาที่พวกนายสบายใจอ่ะเราขอยืมเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเย็นเราคืนให้นะ
คืนแน่นะ
คืนแน่คืนแน่ พวกนายไม่ต้องซีเรียสนะไม่ต้องคิดมากเจอกันเล่นบาสให้สนุกนะเพื่อน
ไปกัน
200สุดท้ายของเราแล้วเนี่ย ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะ
มีพิรุธแฮะ
เด็กสมัยนี้นี่มันไม่ธรรมดานะมีเงินซื้อของใช้แพงๆ iPhone นาฬิกาแพงๆว่าแต่เด็กพวกนี้มันก็หลอกง่ายดีเหมือนกันนะเนี่ยเพราะยังไงมันก็คงไม่มีเงินมาถ่ายของแพงๆแบบนี้หรอก สบายแล้วแหละทีนี้
พี่ครับ
อ้าวน้องว่าไงวันนี้
ผมจะมาถ่าย iPhone กับนาฬิกาผมคืน
ได้ว่าแต่น้องมีเงินเท่าไหร่อ่ะ
200ครับ
200
ครับ
ถามจริง
ใช่ครับ
น้องจะมาถ่ายโทรศัพท์เครื่องเป็นหมื่นคิดแล้วเหรอเนี่ย200มันจะพอเหรอมันไม่พอ ไปเอามาอีกโทรศัพท์เครื่องเป็นหมื่นน้องมีตังค์แค่200จะเอามาถ่ายพี่
อ๋อ
ไหนจะนาฬิกา
นี่พวกเธอ คุณเป็นใครอ่ะแล้วนี่ทำอะไรกัน
เปล่าผมนั่งคุยกันเฉยๆครับ
คุยอะไรแล้วมีเงิน
ไม่ใช่
มีของมีอะไรเนี่ย
อันนี้เงินของเขาผมยังไม่ได้
กระดาษอะไรอะคะโพยอะไรอะ
อ๋อ เปล่านะครับอันนี้สมุด
ทำอะไรกัน นี่คุณมาหลอกเด็กฉันให้เล่นการพนันใช่ไหม
เปล่า
ใช่ครับเขาหลอกผมครับ
เฮ้ยผมไม่ได้หลอกเขาเต็มใจเล่นการพนันเอง
เขาหลอกผมครับอันนี้ก็ iPhone ผม
หยุดเลยคุณหยุดเลยหยุดเลยหยุดเลย
ไม่ใช่
iPhone กับนาฬิกาผม
ฉันจะโทรหาตำรวจเดี๋ยว
เฮ้ยน้องอย่า
แจ้ง
นี้แหละ
พูดมั่วเฮ้ยไม่ใช่
เลยครับแจ้งเลย
ฉันจะโทรหา
แจ้งเลยครับ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ตำรวจเดี๋ยวนี้แหละ
เฮ้ยไปไหนอะพี่ไปไหน
น้องอย่าลืมนะการพนันไม่ทำให้ใครรวย
เฮ้ยไม่ต้องเลยไม่ต้องมาคุยกันก่อน
เอ้าไปไหนกันแล้วน่ะรอครูก่อน ฮัลโหลค่ะคุณตำรวจ
นะ action รับหน้าดุล
เธอใช่ไหม ที่เป็นคนปามาขอโทษไม่ต้องฟังเอ้ยครูไม่
เล่นพนันได้แบะแบะ
อ้าวว่าไงน้องรัก แล้ววันนี้มาคนเดียวเหรอครับ
มาคนเดียว
ได้วันนี้สนใจไหม
นี่คือแต่งหน้าทำไมล่ะครับ
เข้าซีนต่อไป เป็นซีนที่ผมไม่ได้หลับไม่ได้นอนเพื่อดูบอลครับ
พี่ว่านี้มันจะดำช้าไปเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ดูดินก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวขอบตาผมมันก็ดำอยู่แล้วนะ
ให้คุณครูแต่งให้นะครับ
เป็นไงบ้างครับพี่นพ
วันนี้สบายสบายชิวๆครับ
อันนี้พี่แสดงด้วยป่ะครับขอบตาดำ
ไม่ได้แสดงครับอดนอนเฉยๆอดนอนเฉยๆ
ออกมาโจะออกมาโกออกมาโปจริงจริงสิงกัน อยู่ตรงนี้อาเธอกับฉันสนุกสนานให้ฮากันไป ออกมาลอง ออกมาลุย ออกมาคุยทำได้เต็มใจ อยากให้เราทำอะไรที่แห่งไหน ก็ขอบอกมา ส่งเสียงเข้ามาหน่อย